Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตามล่าหาไอเทม Gundam Wars ในฤดูใบไม้ร่วง งานมหกรรมใบไม้ร่วงนะครับผมก็เป็นอีเวนท์ที่เอ่อ จะว่ายังไงดี ออกมาค่อนข้างแปลกนะครับผมเขาจะมีการแบ่งสองส่วนนะก็คือจะเป็นเรื่องของรายวันนะครับนี่ส่วนแรกจะเป็นเรื่องรายวันนะครับผมซึ่งเขาจะให้เล่นแค่ วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับนี่เขาเขียนตรงนี้นะหนึ่งวันต่อหนึ่งครั้งนะครับผมของรางวัลนะครับผมก็จะมีตามที่เราเห็นเลยนะก็จะมีตั๋วห้าดาวนะครับเราสามารถลุ้นได้ตลอดเลยนะครับซึ่งเป็นตั๋วเลือกนะครับผม อ่ะแล้วก็จะมีชิ้นส่วนอื่นๆนะครับตามรูปเลยนะต่อมานะครับผมอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นเรื่องของท้าทายนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าท้าทายเนี่ยมันไม่มีของรางวัลนะครับแต่ว่ามันมีสเต็ปในการได้ของมันอยู่นั่นเองนะโอเคครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นอีเวนต์นะครับเราไปที่แจ้งเตือนก่อนเลยครับ ในส่วนของหน้าข่าวสารแจ้งเตือนนะครับเรามาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคพอเราเลื่อนลงมานะครับผมเราจะมาเจอของรายวันกันก่อนนะรายวันเนี่ยเขาเขียนว่าจะมีตั๋วเลือกห้าดาวนะครับผมตามที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นะครับอ่ะโอเคตรงนี้ เราก็น่าจะได้เห็นรูปเห็นภาพอะไรกันเรียบร้อยแล้วแหละเนาะเพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดมากนะครับอ่ะพอเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นเรื่องของภารกิจท้าทายนะครับเออก็คือส่วนฝั่งขวามือนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้มันจะมีสเต็ปมีขั้นตอนในการเล่นของมันอยู่นะครับผมอ่ะมาดูกันนิดนึงนะในส่วนที่น่าสนใจนะครับผมก็คือเรื่องของการได้แปลนยานแม่นั่นเองนะครับ เอ้ยอันนี้น่าสนใจใช่ไหมแปลนยานแม่นะครับผมมามาดูกันนะว่ามันจะมีแปลนยานแม่อะไรกันบ้างนะครับเริ่มแรกเลยนะครับหนึ่งนะก็คือปโตเลไมออสนะครับผมนี่นะปโตเลไมออสนะครับผมแล้วก็เมื่อเราทำลายสูงสุดนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวนะครับจะได้ตั๋วเลือกห้าดาวแน่ๆหนึ่งใบนะครับผมต่อมานะครับผมก็จะเป็นลิกเดียสนะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะซึ่งยานแม่ที่เขาจะให้นะครับผมก็คืออิซาลบินั่นเองนะครับอ่าตามนี้นะครับผม อ่ะเลื่อนลงมานะไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับผมก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผมก็จะได้ดาวม่วงโมบิสูตรมาหนึ่งดวงนะครับอันนี้เราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอกเนาะต่อมาก็จะเป็นเมดฮัทนะครับผมจากซีรีส์อ่าเซต้ากันดั้มนั่นเองนะซึ่งอันนี้นะครับผมก็จะ drop ยานแม่นะครับเรลลูล่านั่นเองนะอันนี้ก็จะได้มาเช่นเดียวกันนะครับผม หนึ่งห หมื่นห้าพัน จะได้อะไร อ่าได้ดาวม่วงนะครับได้ดาวม่วงอันนี้ก็ไม่ค่อยหรูหราเท่าไหร่เนาะถัดมานะครับผมก็จะเป็นโซโลแอดนะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะซึ่งเขาจะ drop เป็นของยานแม่มิเนวานั่นเองนะครับผมตามนี้นะเลื่อนลงมา หนึ่งหมื่นห้าพัน มีอะไรไหม หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะก็จะได้ดาวม่วงของ Mobile Suit มาเช่นเดียวกันนะครับผม พอเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นรายการของตั๋วเลือกห้าดาวนั่นเองนะซึ่งตั๋วเลือกห้าดาวตรงนี้นะครับผมก็มีแต่ Mobile Suit เก่าเท่านั้นนะครับก็ไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์นะเออเราก็สามารถเลือกที่จะเอาไปเล่นในหอคอย อี เอ็กซ์ ได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเคครับผมเรามาผ่านภารกิจกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเริ่มจากภารกิจรายวันเนาะซึ่งเอ่อตรงนี้เขาให้เล่นแค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันเท่านั้นนะก็รายละเอียดนะครับผมตามที่เราเห็นนั่นแหละซึ่งเป้าหมายสูงสุดนะครับผมก็คือตั๋วเลือกห้าดาวนะแล้วก็ใบปลดช่องห้าดาวนั่นเองนะครับผมส่วนของอย่างอื่นเราก็ไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วนะครับผมโอเคไปเลยครับจากรายชื่อของ Mobile Suit เอ ไอ นะครับผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเออเราเล่นแบบไหนก็ได้นะเพราะว่าอันนี้เขาจงใจให้เราเล่นแบบง่ายๆสบายๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณจะเลือก Mobile Suit ตัวไหนมาเล่นก็ได้นะครับเออขอให้เป็น Mobile Suit ที่ อ่า สามารถกวดในทีเดียวแล้วจบได้ยิ่งดีนะครับผม หรือไม่ก็โจมตีทีละตัวแล้วก็สามารถชนะไปเลยก็ได้นะครับอืมอันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะในรอบนี้ผมก็เลือกอ่าตัวแรงๆนิดนึงแล้วกันเพราะว่ามันเล่นได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งรอบนะครับเออเอาแบบนี้แหละนะจะได้จบเร็วๆนะครับผมโอเคไปครับ มาครับผมมาดูกันเลยนะเริ่มเกมมาก็ปล่อยมือปล่อยอะไรเรียบร้อยเลยนะครับผม มาดูกันเขาบอกว่าเป็นจำนวนมากทำลายศัตรูตามกำหนดนะครับซึ่ง อ๋อตรงนี้นะครับผม เขาเล่นในลักษณะแบบใหม่นะเราต้องโจมตีให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อ่ะอันนี้ผมก็เป็นตัวนำแนวทางให้ดูเลยแล้วกันนะครับผม ไม่รู้นะว่าเราจะต้อง ตีไปกี่ตัวนะครับจึงจะครบสามดาวเนาะ จะเห็นข้างบนนะครับผมว่าเนี่ยยิ่งทำลาย Mobile Suit มากเท่าไหร่นะครับดาวก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนั่นเองนะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาทำลายไปเรื่อยๆนะครับสี่สิบเก้าวิแล้วนะครับผมก็อ่าสี่สิบ สี่สิบเจ็ดแล้วนะ โอเคขึ้นสองดาวไหม ยังไง อุ้ยเล่นเล่นอย่างนี้นี่ลุ้นอยู่นะเนี่ย เออเราจะทำลายเขาได้หรือเปล่าอ้าวสองดาวละ คิดว่าน่าจะต้องใช้เรื่องของการ เล่นเซตหยุดเวลานะตรงนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าผมดูถูกมันนะครับเออรอบนี้ดูถูกมันไม่ ไม่ชัวร์แล้วว่าจะได้สามดาวหรือเปล่านะครับผม ยี่สิบแปดวิ ขึ้นสามไหมอ่ะสามเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เป็นอะไรที่เคลียร์ได้ค่อนข้างง่ายนะครับบอกได้เลยว่าง่ายนะอันนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะครับผมแต่ถ้าจะให้ดีก็ควรที่จะใช้เซตหยุดเวลาหน่อยก็ดีนะครับกันหลอนนั่นเองนะมันไม่มีอะไรหรอกนะครับ พอเราได้สามดาวแล้วก็คงหยุดแล้วมั้งอ่าคงคงไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับผมผมดูจากลักษณะแต่ว่า อ่า จากที่เห็นตอนนี้นะครับก็คือ ไอ้กล่องเนี่ยอ่าผมผมจะบอกจุดนี้นะกล่องนะครับ เอ่อพอเราได้สามดาวแล้วไม่ใช่ว่าเราจะหยุดเลยนะครับผมปล่อยให้มันอ่าเล่นวนลูปหยุดเวลาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจะดีที่สุดนะเพราะว่า เนี่ยเห็นไหมผู้เล่นสังเกตนะครับผมมันจะมีการ drop กล่องด้วยนะครับมันจะ drop กล่องเรื่อยๆแบบนี้นะ เอ้ย น่าสนใจนะครับตรงนี้น่าสนใจมากๆเออวันต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องใช้เซตหยุดเวลาละ เออเพื่อที่จะเอากล่องให้มันได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ไม่เป็นไรวันแรกพลาดนะครับผมอ่ะมาชิมลางให้ดูกันก่อนแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับผม หนึ่งนาทีเป๊ะๆนะได้อะไรมาบ้างไหนดูซิ อะไรเนี่ย แล้วไอ้ที่กล่องเยอะๆนี่มันคืออะไรอ่ะ ไม่เห็น มีอะไรเลย อ้าวงงเลยนะอย่างเงี้ยแล้วไอ้ที่เขาให้กล่องมาเยอะๆนี่คืออะไรอ่ะ ในส่วนตรงนี้เขาไม่มีบอกนะครับผมเอออันนี้ผมงงมากนะผมได้กล่องมายี่สิบกว่ากล่องเลยนะครับแต่ว่าเขาให้แค่เหรียญคอยเกมมาเฉยๆอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับอันนี้ เออมันเกิดอะไรขึ้นแต่ที่แน่ๆนะอ่า ถ้าหากว่าเขาเขียนว่าภารกิจรายวันแล้วจำกัดอย่างนี้ คือคุณเล่นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ผมว่าดีที่สุดแล้วนะครับเออในเดี๋ยว ในวันต่อไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องเล่นเซตหยุดเวลานะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของท้าทายกันบ้างนะว่าเป็นยังไงนะครับ ในเรื่องของการท้าทายนะครับผมมา ท้าทายเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมจะเล่นเซตหยุดเวลานะ ซึ่งผมก็ได้ อ่าถ้าจำไม่ผิดผมได้เซฟไว้อยู่แล้วนะครับเซตหยุดเวลานั่นเอง ไหนมาดูซิว่าอยู่ไหนนี่นะครับผมมา อันนี้คือเซตหยุดเวลาของผมนะ เป็นยังไงล่ะ อ่าเอาเรื่องไหมแต่ละตัวชาร์จ อี เอ็น ทั้งนั้นอันนี้ก็จะเป็นเซตหยุดเวลาเก่านะครับผมซึ่งสามารถน่าจะเล่นได้เรื่อยๆนะเซตนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าเซตหยุดเวลาเก่าตัวเนี้ยมันจะสามารถใช้ได้ไหมและเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมเรามาดูกันนะว่าเป็นในลักษณะไหนนะครับผมมา เซตหยุดเวลาเก่าอ่า อันนี้อีเวนต์นี้ก็เป็นหน้าตาเหมือนกันนะก็คือนับจาก ดาวที่หนึ่งเลยนะครับเราก็ต้องตีจำนวนไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าโอเคแบบนี้ก็ง่ายแล้วนะเพราะว่าเราก็เอาทีมเซตหยุดเวลาของเรามาเล่นนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะดำเนินไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องเราจะไหวขนาดไหนนะครับผมโอเค อันนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตวาร์ปไปใน ช่วงที่มันจบเกมเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันนานมากๆนะเรื่องของการเล่นเซตหยุดเวลานะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็อ่าวาร์ปมาที่หมดเวลาแล้วนะครับเรียบร้อยเนาะ อ่ะเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ พอเรากดออกมาแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่ามัน complete กันหมดแล้วเรียบร้อยนะครับผมซึ่ง อ่าตรงนี้ก็ โอเคจัดการไปหมดแล้วนะ มาที่คำสั่งนะไหนดูซิว่าเป็นยังไงกันบ้าง ในคำสั่งนะครับผมก็เคลียร์ไปหมดแล้วไหม เขาบอกว่าทำลายอ่าลิกเดียสโอ้โหผมทำลายไปสองร้อยแปดสิบเอ็ดตัวเลยนะครับผมแล้วก็ อ่ามีตัวอะไรอีกเนี่ย มีดฮัทนะครับสามร้อยแปดสิบสี่เลยนะครับผมโซโลแอดโซโลแอดสามร้อยเก้าสิบเก้านะอืมเกือบสี่ร้อยนะครับผมแล้วก็อ่าเจ้าปูนะเออปูนี่ผมมองไม่เห็นนะครับก็ก็เลยไม่รู้นะครับว่าทำลายไปกี่ตัวแล้วนะครับสรุปว่า อ่ารอบๆหนึ่งนะถ้าหากว่าเราเล่นอ่าโหมดหยุดเวลานะครับก็จะได้อยู่ประมาณแถวๆนี้แหละนะครับผมเออสองร้อยกว่าสามร้อยกว่าเนี่ยประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ สรุปว่าอีเวนต์นี้นะครับผมเราควรจะเล่น Mobile Suit หยุดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นรายวันหรือว่าท้าทายก็แล้วแต่นะครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ